ครับวันนี้ผมเปลี่ยนพัดลมคู่เลยนะครับ อุณหภูมิเบื้องต้นอยู่ 30 องศาวิ่งที่ 2,200 รอบครับ ก็เสียงไม่ดังครับ สวัสดีครับผม เครื่องนี้มา test CPU พัดลม CPU กันนะครับ พัดลม CPU มีเสียงดัง ครับผม เป็น ASUS รุ่น อะไรจริงๆแล้วดูรุ่นหน้าจอได้ไหม ไม่มีเนาะถ้างั้นเดี๋ยวดูรุ่นจากฝาหลัง แป๊บนึงนะครับ รุ่นอะไรเอ่ยเป็นรุ่น FX 506L นะครับ นี่ 506L ก็มาด้วยอาการพัดลมเสียงดังนะครับอันนี้จะเสียงดังมากเลยนะ แล้วก็รอบต่ำนะครับเดินรอบต่ำแล้วเสียงดังมาก โอเคครับเดี๋ยวผมแกะหลังเครื่องแล้วเดี๋ยวจะให้ดูกันว่าลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ อันนี้หลายคนบอกว่าเข้ามาแบบเข้ามาเช็คแบบนี้ทำอย่างไรก็เราเปิดเครื่องนะครับเราก็ต้องกด F2 ย้ำๆเลยนะครับอันนี้เป็นหน้าของ BIOS เข้ามาดูสถานะของพัดลมได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไป แกะกันดีกว่า ครับผมหลังจากที่แกะเครื่องมานะครับก็จะเป็นทรงนี้ที่เห็นนะครับตาม วิดีโอเลย จะมีพัดลมอยู่2ตัวนะครับก็ตัวหนึ่งจะทำงาน ฝั่งของ CPU นะครับเป็นครีบซิงค์ฝั่ง CPU ตัวหนึ่ง ก็จะทำงานฝั่งของ GPU นะครับหรือการ์ดจอแยกของเรานะครับ โดยหลักแล้วพัดลม2ตัวนี้ตัวที่จะหมุน Always On เนี่ยจะเป็นตัว ของฝั่ง CPU นะครับ หมุนตลอดนั่นเองใช้สับซะนะครับจะดูภาพแนวตรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ2ตัว ลักษณะของการเสียนะครับก็จะเป็นลักษณะของ bearing หรือบูท bearing ของเรา มันสึกนะครับมันก็จะแกว่งได้นะครับเอามือ นิ้วนะครับ2นิ้วเอียงซ้ายเอียงขวาได้เลยนะครับ อันนี้แน่นนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นจ็อบงานแบบนี้ ทางเราเองจะให้เปลี่ยนทั้งคู่นะครับ ในเมื่อฝั่งนี้เริ่มมีปัญหาแล้วฝั่งนี้ก็จะตามมานะครับเพราะว่าโดยหลักแล้วเครื่องนี้ จะหมุน speed พร้อมกันนะครับ เพียงแค่ว่าฝั่ง CPU เนี่ยเขาจะทำงานก่อนแล้วก็จะเมื่อความร้อนสูงฝั่ง GPU ก็จะ ทำงานตามเพราะนั้นมันจะสอดคล้องกันอยู่แล้วครับ เวลามีปัญหาถ้าตัวนี้เป็นเริ่มเป็น ตัวนี้ก็จะต้องตามมาแน่นอน ดูจากไปทองแดงนะครับเขาจะเป็นการถ่ายเทความร้อนร่วม ในเมื่อถ่ายเทความร้อนร่วมอย่างไรก็ต้องมีการหมุนทางซ้ายและขวา ถ้าลองได้เล่นเกมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จะมาแนะนำวิธีการแกะเราสามารถแกะเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับ อันดับแรกเราต้องหา อะไหล่มารอก่อนนะครับก็ทั้งคู่เลยอันนี้เป็นของใหม่นะครับ ไม่มีฝุ่นที่ปลาย นี่เลยนะฮะ ปลายพัดลมนะครับใหม่จริงหรือไม่ใหม่ก็ดูที่ปลายพัดลมได้นะครับ จะไม่มีฝุ่นติด มาเราต้องทำอย่างไรบ้างโดยหลักแล้วถ้าเปลี่ยนแบบ ที่ทำความสะอาดซิลิโคนด้วยเนี่ยเราต้องรื้อใช่ไหมฮะแต่ว่าโดยที่ว่าเราไม่อยากที่จะไปยุ่ง เรื่องของซิลิโคนนะครับก็จะมีเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ FX ตัวนี้ก็ ต้องขันน็อต ตรงนี้ก่อน อันนี้ผมจะทำวิธีการเปลี่ยนโดยเปลี่ยนมือเดียวด้วยนะถ่ายไปด้วยเปลี่ยนไปด้วยอ่ะ เอาเบสิกเลยนะครับก็ต้องถอดสายแพร จอนะครับงัดขึ้น งัดสายแพรจอขึ้นนะครับ เอาสายแพรจอออก โอเค เอาสายแพรจอออกเสร็จแล้วก็ทำการขันน็อตตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้น็อตส่วนนี้ต้องขัน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องยกเมนบอร์ดขึ้นนิดนึง ขันน็อตตัวนี้ออกไปเลย นะครับ1ตัว เสร็จแล้วก็จะมีน็อตพัดลม ข้าง CPU เนี่ยจะมีทั้งหมด3ตัวนะฮะเอ้ย2ตัวครับขอโทษครับ2ตัว3ตัวมันเป็นฝั่งนี้โอเคฝั่งนี้จะมี2ตัว เราก็ขันไปเลยครับ ขันน็อตพัดลม จะเลือกเปลี่ยนตัวเดียวก็ได้นะครับถ้า ไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนคู่นะครับแต่ว่ามันจะเป็นการแกะซ้ำซ้อน ขันน็อต2ตัวนี้เสร็จนะครับเราก็ ดึงสาย พัดลมออกแล้วก็ยกขึ้นได้เลยครับ เนื่องจากผมทำงานมือเดียวเนาะจริงๆแล้วเราต้องเอามือจับโซนนี้ครับยกขึ้น ไม่เป็นไรผมทำงานมือเดียวก็เดี๋ยวค่อยๆทำไป นะครับเห็นไหมว่าออกแล้ว นะครับเราก็เอา ตัวใหม่ ซ้ายและขวานี่เขาจะไม่เหมือนกันนะซ้ายและขวาจะไม่เหมือนกันเลย โอเคอันนี้เป็นตัวใหม่ ก็ ใส่เข้าไปในร่องเหมือนเดิมนะครับ ยกซิงขึ้นนิดนึงนะครับ ตรงนี้ถ้ารู้สึกว่าตึงมืออย่ายกขึ้นสูงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการ งอเลยนะครับตรงนี้ที่ผมขันออกเพราะว่าตัวบอร์ดเองนะต้องทำการยกขึ้น นิดนึง เผื่อไว้เฉยๆครับ โอเค เปลี่ยนพัดลมด้วยมือเดียวนะครับอีกมือหนึ่งก็ ถ่ายไปด้วย ใส่น็อต2ตัว นะครับก็ ขัน มีน็อต2ตัว อันนี้ไม่ต้องขันแรงเลยมากนะครับแค่พอตึงมือพอ นะครับอันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับเห็นไหมว่าแบริ่งเขาแน่นมากของใหม่ ครับแล้วก็หมุนดีด้วยโอเคเราก็ใส่สายพัดลมเป็นสายไฟนะครับ ที่เดิมมุมเดิม ฝั่งนี้เสร็จแล้ว น็อตตัวนี้ก็ ใส่คืน จริงๆแล้วถ้าบอร์ดมันอิสระนะครับน็อตตัวนี้ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะ แต่ผมติดผมชินผมก็เลยต้องเอาออก เพราะเผื่อเราต้องยกฝั่งนี้ครับ มันจะต้องยกซิงค์ขึ้นมาทั้งแผ่น เสร็จแล้วก็ใส่สายแพรตามร่องเดิมนะครับที่ เขาใส่มาตั้งแต่แรก ครับ มันจะมาสำคัญตรงนี้นะสายแพรจอเราต้องระวังนิดนึง ใส่ลงริม ให้ตรงถ่ายไปด้วยถ่ายไปด้วยก็จะ ติดขัดนิดนึงโอเค เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็พับ ซ็อกเก็ตกลับไปนะครับนะ ถ้าถูกต้องนะครับเส้นสีขาว จะเท่ากันกับตัวคีบที่ลงไปนะครับถ้าสีขาวมันเอียงนะ เราต้องดึงออกแล้วทำการใส่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งที่มีปัญหา เราจะทำการเปลี่ยนสองฝั่งเลย ฝั่งนี้จะเป็น น็อต3ตัวนะครับ เป็น1ตัวที่2แล้วก็ตัวที่3นะครับ โอเคฝั่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ผมต้องเปลี่ยนไปพร้อมกัน ไม่อยากแกะนะครับก็ดึงสายเคเบิลออกแล้วก็ยกขึ้น โอเค ก็ฝุ่นเยอะเหมือนกันนะ สังเกตพัดลมตัวข้างนี้นะครับเขาจะมีการ ปิดรูฝั่งนี้ไว้ เนื่องด้วยจากว่าโมเดลของ ASUS นะครับจะมี2โมเดลที่เป็น ซิงค์แยกมาฝั่งนี้แล้วมาเป็นคีบซิงค์ฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับพัดลมฝั่งการ์ดจอเนี่ยเขาก็เลยจะมี ฝั่งหนึ่ง เป็นรุ่นที่ฉลุฝั่งนี้นะครับเป็นรู เพื่อให้ระบายความร้อนซิงค์หนึ่งกับ ซิงค์ด้านบนกับด้านล่างด้านบนกับด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะ ฉลุไว้ซึ่งมันใช้รวมกันได้นะแต่ถ้าเรามีพัดลมแบบนั้นเราจะต้องปิด ช่องลมตรงนี้นะครับเพื่อบังคับให้ลมออกด้านบนอย่างเดียว แต่ที่ผมสั่งมามันตรงรุ่นนะครับเพราะนั้นก็เลยไม่ต้องปิด โอเค ทำการใส่อีกตัวหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่อันนี้เสีย หยิบมาทำไม อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ตัวใหม่อยู่นี่ โอเคครับ เปลี่ยนพัดลมมือเดียว เปลี่ยนได้ไง <laughs> ก็ถึงบอกว่าถ้ามีเวลาว่างนะครับแล้วเจอปัญหาแบบช่างก็สามารถทำได้นะ สั่งพัดลมมาแล้วก็เปลี่ยนเอานะครับ ขนาดช่างยังเปลี่ยนได้ ด้วยมือเดียวเลยนี่ คุณก็ต้องทำได้ นะครับก็เหมือนเดิมก็ไวลิ่งมาที่ ตัวแจ็คพัดลม สายไวลิ่งมาหาตรงนี้นะครับก็อยู่ที่การจัดการสายนะครับเราจะเก็บสายยังไงก็ได้ นะครับด้วยที่ว่าผมมีมือเดียวเนาะมันก็จะดู ไม่ค่อยละเอียด โอเคครับถ้างั้นก็ perfect แล้วครับไม่มีอะไร ก่อนประกอบเครื่องหรือเปิดเครื่องทุกครั้งนะครับให้ทำการ เทน็อตหรืออะไรก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าเราทำน็อตอะไรตกลงไปที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวไปลองกันนะครับอันนี้เป็นพัดลมใหม่เลย ทั้งคู่ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเปิด test แล้วเดี๋ยวจะถ่ายตอน test ให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าการพัดลม เสียงดังหายไหมจริงๆแล้วมันหายอยู่แล้วล่ะแต่จะดูรอบของพัดลมเป็นอย่างไรนะครับ ครับเราเจอกัน ครับตอนนี้เปิดเครื่องมาตอนแรกพัดลมจะยังไม่หมุนนะครับ ตัวแอปจะดูเหมือนหมุนแต่ว่าพัดลมยังไม่หมุนนะครับโอเคครับเริ่มหมุน ตอนนี้ได้รอบเป็นพันเลยนะขนาด เทมยังไม่เท่าไหร่นะครับ รอบเป็นพันเลยนะครับอุณหภูมิยังแค่31องศานะ รอบนี้หมุนเป็นพันรอบ ตอนนี้ปาไป 2,000 รอบนะก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยจะแค่ หลักร้อยเองนะแต่จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ไม่ถึงพันอ่ะ อันนี้คือเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นปกติ อุณหภูมิปกติตอนเปิดเครื่องหน้าไบออสนะครับพัดลมที่ เช็คได้รอบจะประมาณ 2,200 รอบนะครับอุณหภูมิก็จะอยู่เล้งประมาณ 30 33 องศาณตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเคสที่เปลี่ยนพัดลมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ติดตามช่องเสียงโน้ตบุ๊กมาตลอด ช่องเสียงโน้ตบุ๊กก็จะ ทำคอนเทนต์แบบนี้ลงนะครับ จริงๆแล้วก็มีหลายอย่างที่ลงนะ ทั้งแพลตฟอร์มเกมคอนโซลนะครับ แล้วก็งานไอทีต่างๆ ที่สามารถทำได้ ช่องเราก็จะมี การทำคอนเทนต์ลง เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ